Un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo un shuka i taka un shaka ta amo.
อ่าขออนุญาตฝากสปอนเซอร์ใจดีของทางเรากันก่อนเลย ร้าน CookieLand Shop นะคะ รับบริการเติมเกมราคาถูกนะคะ ถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอน ทางบริษัทนะคะ มีการจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะคะ บอกเลยนะคะว่าเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เลยค่ะ ยังไงนะคะ สามารถนะคะกดนะที่ contact ด้านล่างได้เลยนะคะ ตรง description นะ สามารถทักไปนะคะ เพื่อเติมได้เลยค่ะทุกคน ยังไงฝากด้วยนะ และอีกหนึ่งร้านนะคะเป็น ไอ ดี ดองเพชรเนาะสำหรับใครนะคะ ที่สนใจเนาะมีหลายเกมมากๆเลยนะคะ ของ CookieRunKingdom และ Tower นะคะ ก็มีเช่นกันสามารถเข้าไปดูนะคะและก็เลือกได้เลยร้านตุมตามช็อปนะคะ ทุกคนก็สามารถคลิกตรง description ทักไปที่เพจก็ได้เช่นกัน หรือจะเติมในเว็บก็ได้บอกเลยนะคะว่าเติมปุ๊บได้รหัสปั๊บมีตั้งแต่ราคา ไอ ดี ตั้งแต่ สิบบาทเป็นต้นไปเลยนะคะ ทุกคนก็สามารถไปเลือกชมกันดูได้เลยนะคะ บอกเลยนะคะว่าซื้อง่ายนะคะ ใช้งานง่ายเนาะเผื่อใครนะคะที่หา ไอ ดี ลองเล่นอยู่นะคะ บอกเลยนะคะว่าต้องมีแล้วนะ ไปซื้อกันได้เลยค่ะ
สวัสดีทุกๆคนเลยค่ะ อยู่กับเซฟ 8bahtz นะคะ วันนี้เซฟก็จะพาทุกคนเนี่ยมาดูอันนี้กันเนาะก็คือนะคะเหมืองนั่นเองนะคะ แล้วก็พวกเอ่อบทต่างๆเนาะเช่นสำรวจการขุดนะคะ การต่อสู้ในเหมืองเนาะแล้วก็พวกศูนย์ผลิตต่างๆอะค่ะ เดี๋ยวพามาดูกันเนาะว่ามันมีอะไรบ้างที่มีการอัปเดตเข้ามา จะเห็นนะคะคุกกี้เราเนี่ยนะคะ เดินจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บในนี้เต็มไปหมดเลยนะทุกคน และถ้าเกิดใครสงสัยว่า เฮ้ย แล้วฉันจะเปิดเหมืองได้ยังไง ทุกคนสังเกต quest ขวามือใน map นะฮะ เซฟไม่รู้ว่าเงื่อนไขเลเวลมันมีหรือเปล่าต่อทุกคนนะคะ แต่ว่าคิดว่าเวลาใครจะทำ quest อะไรอะค่ะ ให้มาโฟกัสนะคะในเมืองของเราก่อน เสร็จปึ้งขวามือจะมีพวก quest ต่างๆ เรากดไปได้เลยค่ะ มันจะพาไปยัง quest นั้นๆอ่ะเมื่อเราเปิดเหมืองใดๆเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะเราก็แอบส่องนะว่าเออมีอะไรบ้างนะคะหนึ่งค่ะสำรวจก่อนเลยนะคะ ตรงสำรวจตรงนี้เนาะมันก็จะให้เรานะคะ ส่งค่ะนักผจญภัยไปทั้งหมดสี่ตัวด้วยกันนะคะ ให้พิชิตเนาะชั้นได้มากที่สุดนะคะ ยิ่งมากยิ่งได้ของเยอะ ตรงนี้นะคะครั้งแรกที่มาเนี่ยเราจะยังไม่มีของอะไรก่อน แล้วก็กดส่งแบบอัตโนมัติไปก่อนละกันทุกคนสี่ตัวนะคะ หลังจากนั้นนะคะ จากที่เซฟดูเนาะพอเราส่งไปสำรวจเรื่อยๆค่ะ มันจะมีของได้มาแล้วมันก็จะ up level ได้ เอฟเฟกต์ต่างๆก็มีเหมือนกัน เครื่องมือสำรวจนะคะ ก็จะเป็นเครื่องมือที่เหมือนกับว่าเราเนี่ยเอาข้าวไปกินเนาะเออเอาอุปกรณ์ต่างๆไปช่วยจะทำแล้วแล้วก็ไอของที่เอาไปช่วยทุกคนจะต้องให้มันอยู่ในบล็อกพอดีนะคะ เช่นอ่ะกล่องข้าวมันก็กินไปแล้วเก้าบล็อกแว่นสามบล็อกจะต้องจัดเรียงให้มันอ่าลักษณะประมาณนี้ทุกคน ถ้ามันวางลงไม่ได้เราจะเอาไปไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วได้แค่ไหนเอาแค่นั้นก่อนเนาะ จากนั้นค่ะเซฟอ่ะจะพยายามเลือกคุกกี้นะคะ ที่มัน active ตรงนี้ค่ะเป็นสีเขียวเนาะเพราะมันเหมาะกับการส่งเขาไปสำรวจนั่นเองนะคะ ซึ่งตรงนี้สามารถใช้ตั๋วการเร่งได้ไหมนะคะ เราจะได้ตั๋วมาฟรีเนาะทุกคน แล้วมันจะมีตั๋วแบบด่วนนะคะ ที่ใช้ได้วันนี้เท่าไหร่นะมันจะมีขึ้นให้ด้วยนะคะ อ่าสมมติอยากจะใช้ตั๋วเสร็จทันที อ่ามันลดได้สิบชั่วโมงโอเคอันนี้สมมติเราส่งไปใช่ไหมคะชั้นที่พิชิตได้เนาะหกสิบชั้นที่หกสิบเจ็ดนะคะเราก็จะได้ของมาประมาณนี้ทุกคน แล้วก็จะได้รับการ์ดต่างๆมาค่ะมันจะมีการ์ดขุดเหมืองการ์ดสำหรับเมืองสำรวจต่างๆนะคะของมาอัปเดตรถรางของเรานะคะอันนี้มันจะเป็นการ random หมดเลยเนาะ อ่านะคะเดี๋ยวเซฟลองส่งให้ทุกคนได้ดูกันเนาะเลือกคุกกี้อัตโนมัติก็ได้อ่ะเห็นไหมมันจะเลือกอัตโนมัติให้เราเลยนะคะอันนี้ก็ได้เช่นกันหรือเราจะเลือกคุกกี้เองก็ได้เช่นกันค่ะ มันจะมีตัวบางตัวมันจะมีค่าความเหนื่อยนะเพราะว่ามันเคยแบบว่าถูกส่งไปแล้วทุกคนหรือกำลังทำอย่างอื่นอยู่มันก็จะไม่สามารถส่งซ้ำได้นั่นเองค่ะ อ่ะเซฟลองเลือกนะคะคุกกี้ไปเนาะตรงนี้ค่ะถ้าทุกคนไม่ซีเรียสเนาะเราก็ทยอยส่งไปเรื่อยๆได้เลยค่ะเพราะยังไงในอนาคตเซฟคิดว่าเราน่าจะอัปเกรดตัวของรถรางได้อ่ะกันอยู่แล้วเนาะ อ่ะเลือกอัตโนมัติละกัน โอเคเลือกคุกกี้นะคะจัดการรถรางนะคะเราลองดูว่ามีอันไหนที่เรา up level ได้ไหมนะคะ การ up level เนี่ยเราต้องมีของที่มันให้มาเนาะทุกคนเราถึงจะ up level ได้นะคะ อ่ะไม่มีไม่เป็นไรโอเคตั้งค่าเครื่องมือสำรวจค่ะเราจะใส่อะไรไปบ้างนะคะอ่ะเซฟก็จะใส่น้ำมันค่ะไป หนึ่งแกลลอนนะคะ ใส่หมวกอ่ะให้น้องอ่ะทุกคนต้องดูด้วยนะว่ามันวางพอดีไหม อ่ะส่งขนมไป ตึ้ง อ่ะอะไรแบบนี้นะคะอ่ะเช่นอ่ะลงลักษณะนี้อันนี้ก็จะเป็นแว่นตามีช่องพอก็ใส่ไปหรือใครจะไม่ใส่ก็ได้เช่นกันนะคะอ่ะเดี๋ยวเซฟจะเอาไปประมาณเท่านี้ก่อนละกันเนาะสำหรับวันนี้เดี๋ยวดูสิถ้าข้าวมันพอไหมไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเอาลงไม่ได้เนาะเพราะมันไม่พอ อ่ะโอเคนะคะ อ่ะประมาณนี้ส่งเครื่องมือนะคะเริ่มสำรวจได้เลยมันก็จะขึ้นให้ค่ะว่าข้อมูลการสำรวจเนาะใช้เวลาเท่าไหร่รับหินนะคะประมาณเท่าไหร่นะคะ นี่ค่ะนะคะ สถิติที่พิชิตสูงสุดนะคะ มันจะมีของได้รับของต่างๆด้วยเนาะทุกคน อันนี้คือตัวอย่างของการสำรวจ และนะคะการขุดค่ะ เช่นมาเซฟมีการส่งไปขุดเนาะทุกคนจะเห็นว่าเซฟส่งขุดไปเยอะมาก อ่ะเดี๋ยวเซฟลอง skip ให้ดูก่อน อ่ะสมมติเซฟ skip นะคะ เมื่อขุดเสร็จเราจะได้ของนะคะ ตามที่เราอ่ากดไปเลย ซึ่งการกดนี่เรากดว่างๆใช่ไหมคะทุกคน อันเนี้ยเราจะเลือกตามเวลาที่ใช้งานหรือใกล้หมดอายุก่อนก็ได้นะ แต่ว่าของเซฟคือเป็นคนที่แบบว่าอ่าค่อนข้างเห็นแก่ของนิดนึงนะคะ อ่านี่ทุกคนเราจะเลือกนะคะจากของที่ได้รับก็ได้นี่ มันจะได้รับอะไรบ้างนะคะ เราเซฟหาที่อยากอยากจะส่งไปก่อน อ่าอันนี้คือของที่เราได้บางส่วน อันนี้เราเอาไป craft ตัวทาชได้นะคะ ส่งคุกกี้ไปนะคะ เฮ้ยใช้เวลาในการขุดหนึ่งวัน ซึ่งตอนนี้หน่วยคนขุดนะคะ เราแอบไม่ค่อยพอสักเท่าไหร่ นะคะ มันจะมี buff อะไรบ้างนั่นเองเดี๋ยวดูซินะคะ โอเค นอกนั้นก็คือส่งไม่ได้เลยนะ เพราะว่าคุกกี้กำลังพักผ่อนนะทุกคน โอเค อันนี้ไปส่งไปก็ไม่ได้แบบบวกเพิ่มเท่าไหร่มากนะคะ นี่นะทุกคนเราจะเลือกก่อนได้เลย นี่เร่งความเร็วในการขุดแร่นะคะ อ่ะ อ่ะเซฟส่ง ส่งไปก่อนละกัน โอเค อ่ะ เริ่มขุดค่ะ อ่า ใช้เวลาหนึ่งวันในการขุดนะคะทุกคน อ่า ประมาณนี้ ส่วนของที่เราได้รับนะคะ ไปที่ศูนย์ประเมินค่าค่ะ ตรงนี้ถ้าเกิดเราไม่ได้แบบว่าเอาไป อันนี้คือการผลิตเนาะ ผลิตปุ๊บมันจะใช้ของประมาณนี้ค่ะทุกคน ถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้เนาะ อ่ะ ประเมินค่าในครั้งเดียวทุกอย่างเลยนะคะ พอเราไปประเมินค่าเสร็จปุ๊บมันก็จะได้ของมา ซึ่งของมันก็จะแรนดอมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าข้อมูลรางวัลมีอะไรบ้าง การบดเยื่อนะคะ วุ้นสาหร่ายเนาะ ก็คือเราได้เราจะได้เหมือนกับเศษคุกกี้มาแต่มันอยู่ในผลึกแข็งเนาะ อยู่ในน้ำแข็ง แล้วก็คือเหมือนกับเอาไปลนไฟนะคะ ให้มันละลายแล้วถึงจะได้เศษคุกกี้นั้น อันนี้เซฟเผื่อไว้เผื่อได้น้อง เอ่อ ราชา เอ้ยไม่ใช่ราชาพูด พูดอัคคี การต่อสู้ในเหมืองนะคะ ถ้าเกิดเรายังไม่เคยต่อสู้เลย แล้วต่อสู้ครั้งแรก เพื่อจะได้รับของรางวัลเนาะ เราเซตทีมไปค่ะนะคะ แล้วก็จะได้รับของรางวัลตามที่มันขึ้นมาให้เลย อันนี้เซฟก็จะใช้ทีมที่แบบว่าเคยเล่นอยู่แล้วนะคะ อันนี้เซฟลืมเปลี่ยน <laughs> อ่าโอเค ทีมมันค่อนข้างผ่านไม่ไม่ยากมากค่ะทุกคน แต่เซฟไม่ชัวร์ว่าถ้ามือใหม่เนี่ยมันจะอยู่ที่เลเวลระดับไหนถึงจะแบบว่าสู้ไม่ไหวนะคะ อ่ะ ตึ้ง นี่ค่ะของที่เราจะได้นะคะทุกคน โอเค มันเราได้มันแล้วเรียบร้อยเนาะ ก็เอาไปให้มันละลายน้ำแข็งต่อได้เลย อันนี้ก็จะขึ้นให้ดูค่ะว่าคุกกี้ไหนที่แบบว่ากำลังพักผ่อนอยู่บ้างนะคะ มีสำเร็จการพักทันทีด้วยเนาะ แล้วก็ศูนย์ผลิตนะคะ อย่างที่บอกไปถ้าเกิดเราอยากจะผลิตขั้นสุดยอดเลยนะคะ ก็รอวัตถุดิบต่างๆเนาะ ซึ่งมันใช้ผลึกค่อนข้างเยอะเหมือนกัน หนึ่งครั้งต้องสองร้อยเลยนะคะ อันนี้หนึ่งร้อย อันนี้เซฟทำมาในกรณีที่รู้สึกว่าเราทำมาเพื่อเอาไปย่อยของ ทำมาเพื่อแบบจะไปย่อยนะทุกคน แล้วพอมันย่อยเนี่ยมันจะได้ของมาแลกนะคะ วัสดุที่เราต้องการนั่นเอง อ่ะเซฟลองผลิต อันนี้มันเสียดายสีฟ้านะ สีสีฟ้าก็แอบหายากเหมือนกัน สมมติเซฟ อ่ะลองผลิตให้คนดูปึ้ง มันก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะสำเร็จเป็น epic นะคะทุกคน อยู่ที่ดวงของแต่ละคนด้วย ซึ่งรอบที่แล้วเซฟได้มาอันหนึ่ง แต่รอบนี้คือเกลือเลยนะคะ นี่ แล้วก็เดี๋ยวเรากลับไปที่คุกกี้ของเราค่ะ จัดการท็อปปิ้งเนาะ มันก็จะมี task topping นะคะ ที่เราทำมา อันไหนที่เราไม่ใช้นะคะ เรา filter อ่ะ filter ไป เราเซฟย่อยแค่ common ไปก่อน บางอันเซฟเก็บไว้ก่อนนะคะ เผื่อแบบเอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉินได้ ซึ่ง task แต่ละอันมันก็จะมี off law ของมันด้วยนะคะ นี่เราเซฟเก็บพวกบางอันไว้ก่อน อ่ะ บางส่วนนะคะ ที่อาจจะใช้งานนะ โอเค ย่อยไปปึ้ง อ่ะ ได้มา สามสิบเอ็ด อันนะคะ ถ้าเราย่อยพวกของ epic มันก็จะได้เพิ่มขึ้นไปอีกเนาะ พวกเศษ ซึ่งเศษที่เราย่อยอะค่ะ เราสามารถเอาไปแลกนะคะ ได้ที่ศูนย์แลกตรงนี้เพื่อแลกของ อ่า แร่ฟักทองเนย ซึ่งแร่ฟักทองเนยเนี่ยมันก็จะได้ตัวของ epic เลยนะคะ ซึ่งพอเราทำแล้วเนี่ย เราก็ต้องสุ่มอีกนะทุกคนว่า เออ แต่ละอันเนี่ยเราจะได้อะไรบ้างนะคะ เพราะว่าไม่ใช่ว่าเราอะทำปุ๊บเราจะได้อ่าโจมตีหรือคริหรืออะไรเนี่ยตามที่เราต้องการนะ มันจะสุ่มอีกว่าเราเรา craft เสร็จปุ๊บอะเราจะได้อะไร อ่ะนะคะ ซึ่งนะคะแต่ละอันอาจจะเซฟพาไปดู น่าจะทำพวกบอสกิลก่อนเดานะคะ น่าจะทำพวกบอสกิลก่อน เดี๋ยวเซฟดูก่อนนะ เซฟจะทำยกตัวอย่างเหมือนเซฟจะทำตัวอ่าแคมูเร่นะคะ เซฟก็ดูอ่ะอันไหนที่เราจะใช้เสร็จใช่ไหม ไปที่ Task Topping เราอยากจะเพิ่มอะไรเช่นพลังโจมตีเนี่ยเนี่ยต้อง เก้าจุดหก เปอร์นะคะ Set Effect สอง พลังโจมตี สี่ นะ นะคะ ความสามารถท็อปปิ้งเพิ่มเติมอีกมันก็จะมีเยอะมากๆเลยทุกคน เนี่ยสมมติเราติดตั้งนะคะ อ่า อันนี้ ราสเบอร์รี่บวกหนึ่งนะคะ นี่เราเปลี่ยนกันได้นะ โอเคนะคะ ซึ่งเซตหกนะคะราสเบอร์รี่พลังโจมตีสิบสองก็คืออ่าตรงตรงกลางอ่ะห้าเม็ดบวกทาสอีกอันหนึ่งเป็นหกอัน พอเป็นหกอันปึ้ง มันก็จะเอฟเฟกต์ราสเบอร์รี่เพิ่มพลังโจมตีสิบสองคืออันนี้มันจะเป็นเอฟเฟกต์เลยทุกคนเห็นไหมเอฟเฟกต์ห้าอัน พลังป้องกันอ่าอันนี้คือในกรณีที่ใช้เป็นพลังป้องกัน แต่ว่าถ้าแบบใช้ลดความเสียหายทุกคน สมมุติอ่ะเอาง่ายๆอีกอันหนึ่งนะคะ เราใช้เป็นอ่ะเอาใหม่เอาตัวอื่น <laughs> เอ้ยเอาตัวอื่นอ่ะอ่ะอ่ะสมมติเราใส่เป็นลดความเสียหาย มันก็จะเป็นเอฟเฟกต์ห้าเซตห้าอัลมอนด์นะคะลดความเสียหายได้ combo อีกแปดแต่ถ้าเราติดตั้งอันนี้ ปึ้งจากแปดนะคะ เป็นเอฟเฟกต์ของเขาก็คือเป็นสิบจากแปดบวกขึ้นเป็นสิบเนาะทุกคน แล้วก็จะได้ทาสอีก ซึ่งทาสเนี่ยมันจะมีลดความเสียหาย หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันมากสุดนะคะ ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลย อันนี้ก็คือต้องต้องเป็นออฟลองของทาสอัลมอนด์ด้วย ซึ่งในแต่ละเอ่อทาสเนี่ยค่ะ เช่น อันนี้เป็นทาสของพลังป้องกัน มันก็จะได้เป็นพลังป้องกันไปเนาะ มันจะไม่สามารถเปลี่ยนนะคะ ตรงพลังป้องกันเป็นอย่างอื่นได้ ในอนาคตไม่แน่อาจจะมีพวกออฟลองที่สามารถรีเซ็ตได้โจมตีก็คือโจมตี พลังชีวิตคือพลังชีวิตนะคะ คริก็คือคริ แล้วก็โจมตีความเร็วโจมตีก็คือความเร็วโจมตีนะคะ ซึ่งมันสามารถแยกให้เราเลย ซึ่งเวลาเราทำทีมบอสกิลเซฟคิดว่าน่าจะมีเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะมากๆเลยค่ะ เราสามารถถอดออกมาได้นะคะ ย่อยของได้เหมือนกันนะคะ พวกทัชเนาะไม่ต้องซีเรียสนะคะ ตรงนี้ถอดเข้าถอดออกได้เหมือนกันนะคะ stack ต่างๆก็จะมีให้กับเราค่ะ แล้วมันก็จะขึ้นให้ด้วยค่ะว่า option topping นะคะอัลมอนด์บวกหนึ่งลดความเสียหายเท่าไหร่นะคะ มันก็จะเป็นพวก combo ตรงนี้ให้เราไป การทำท็อปปิ้งลงบอสกิลน่าจะยากขึ้นนะคะ ทุกคนทำจากพื้นฐานก่อนก็ได้เนาะ แล้วค่อยไปทำให้มันแบบเวอร์วังอลังการอีกทีหนึ่งโอเคค่ะ ตอนนี้มันก็จะมี quest ต่างๆเนาะที่ให้เราเนี่ยนะคะทำการผลิตของผลิตของนะคะ ก็ถ้าเกิดใครที่หาอันนี้พวกนี้ได้เนาะก็ทำไปเรื่อยๆก็ได้ค่ะทุกคนแล้วเอามาย่อยเอามาย่อยมาแลกศูนย์แลกตรงนี้ได้นะคะ อันนี้ก็คือค่อนข้างดีกว่าบางทีเซฟอาจจะเก็บสะสมแล้วมารอทำทีเดียวก็ได้ ซึ่งไอเมสฟักทองเนี้ยค่ะ มันได้จากการที่เราส่งไปสำรวจเนาะทุกคนนะคะ มันก็เลยแอบได้ยากประมาณหนึ่งนะโอเคค่ะ ก็ประมาณนี้ เอ้ย พาทุกคนไปดูต่อสู้เหมืองแล้วเนาะ ขุดก็แล้ว สำรวจก็แล้ว ประเมินค่าเรียบร้อยแล้วเนาะ ปลดเยื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงนี้ก็เคลียร์หมดเรียบร้อยเนาะทุกคนก็อย่าลืมนะคะ มาเปิดฟังก์ชันการใช้เหมืองแล้วก็ส่งน้องไปสำรวจและขุดกันนะทุกคนบอกเลยว่าของค่อนข้างดีนะคะ ของต้องมีแล้วก็เดี๋ยวเราจะได้เอาของต่างๆเนี่ยไปทำพวกตีบอสกิลได้ คือเกมมันพยายามทำให้เราอะทำของได้ง่ายขึ้นแหละเนาะ แต่ว่าวิธีการหาของก็แอบใช้เวลาประมาณนึง คือเช่นแบบตื่นนอนมาส่งหนึ่งรอบทุกคน ส่งสำรวจหนึ่งรอบ ตึ้ง นะส่งสำรวจหนึ่งรอบ ตอนเย็นว่างนะคะ เรียนเสร็จทำงานเสร็จมาส่งอีกสักหนึ่งรอบ แล้วเดี๋ยวก่อนนอนก็ได้ส่งอีกหนึ่งรอบทุกคนประมาณนี้ คือมันจะแบบทำให้เราได้เข้าเกมอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเออเราจะได้ active มากขึ้นทั้งผลิตของผลิตของต่างๆ ผลิตของตั้งไว้เผื่อยุคทองมีเข้ามาอีก เราจะได้ส่งของกันอย่างแบบ top หนึ่งเปอร์ไปเลยจ้านะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับฟังก์ชันของเหมืองใต้ดินนะคะ แล้วก็เรื่อง task ที่ใช้งานนะคะ วิธีการใช้งานเนาะหรือวิธีการ craft task ตรงนี้นะคะเอออาจจะทำให้เราสามารถเล่นเกมได้ง่ายขึ้น แล้วก็ช่วยเราในการแบบทำ op ต่างๆเนี่ยได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะทุกคน โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเซฟขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน แล้วเจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย